เคล็ดลับในการใช้พลังมูขอพรเป็นได้ทุกอย่างที่ต้องการ คุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ Vibration นะคะ หรือแรงสั่นสะเทือนค่ะ เป็นรูปแบบหนึ่งของการวัดพลังงานที่เป็นพลังงานทางด้านอารมณ์ของเรานะคะ ซึ่งอารมณ์นี้เกิดมาจากความคิดของเรานั่นเองค่ะ ความคิดของเรานะคะที่เป็นความคิดด้านบวกนะคะ ก็จะสร้างระดับอารมณ์ที่เป็นบวกค่ะ ความคิดของเราที่เป็นด้านลบก็จะสร้างระดับพลังงานอารมณ์ที่เป็นลบค่ะ และสิ่งนั้นเองนะคะที่จะ vibrate ออกไป vibration นี้นะคะ หรือว่าพลังงานต่างๆนี้นะคะ ถูกทำงานภายใต้กฎแรงดึงดูดค่ะ มนุษย์เรานะคะทุกคนค่ะ เป็นแม่เหล็กที่มีชีวิตนะคะ เราจะทำการดึงดูดนะคะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะ หรือว่า vibrate หรือพลังงานเดียวกันเข้ามาหากันนะคะ แล้วก็จะทำการผลักนะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานที่ขั้วต่างกันออกไปค่ะ นี่ค่ะคือสาเหตุที่ กฎแรงดึงดูดนะคะทำงานจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วย vibration นั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาที่คุณนะคะอยากที่จะอธิษฐานนะคะ ขอพรใช้พลังมูให้เป็นนะคะ ให้คุณโฟกัสไปในเรื่องของความคิดนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณนุ่นนี่จะสอนตลอดเลยว่าคุณต้องมีระดับความคิดนะคะที่มีคุณภาพ เพราะอารมณ์ของคุณจะไม่มีคุณภาพ ถ้าคุณมีความคิดที่ไม่มีคุณภาพค่ะ ความคิดที่มีคุณภาพคืออะไร คือความคิดที่เป็นความคิดทางด้านบวกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะเริ่มในการที่ขอพรอธิษฐาน คุณจะต้องเริ่มโฟกัสแล้วว่าคุณส่งความคิดอะไรออกไปในช่วงที่คุณกำลังขอพรหรือใช้พลังหมู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรัก มีความรักที่สมหวัง มีเงินทองมากมายนะคะ คุณอยากสอบติด คุณอยากได้งานดีๆ คุณอยากมีชื่อเสียง คุณอยากได้รถได้บ้าน แต่เวลาที่คุณไปอธิษฐานขอพร คุณนำพาความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของ อกหัก เสียใจ ขาดแคลน ไม่แน่ใจ มีเงินทองไม่พอ หรือว่ากังวลต่างๆเนี่ย ไปอธิษฐานขอพรนะคะ กฎแรงดึงดูดจะทำงานในขั้วที่เป็นในเรื่องของความคิดของคุณและระดับพลังงานของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นกฎแรงดึงดูดไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ แต่โฟกัสในเรื่องของความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ซึ่งความคิดนั้นมันจะปล่อย vibration นะคะ หรือแรงสั่นสะเทือนที่เป็นรูปแบบพลังงานบวกและลบออกไป ดังนั้นเองค่ะ คุณจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของระดับอารมณ์และความคิดของคุณในเวลาที่คุณจะอธิษฐานขอพร คุณจะต้องคิดว่า คุณมีสิ่งนั้นแล้วนะคะ นี่คือไฮไลท์ที่ครูนุ่นนี่ให้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะคือสาเหตุนั่นเองว่าทำไมคุณจะต้องคิดว่าคุณมีเงินแล้ว คุณเหลือเฟือแล้ว คุณมีความรักที่ดีแล้วนะคะ เพื่อที่จะสร้างในเรื่องของความคิดนะคะ ที่ดีค่ะ ที่คุณต้องการไว้ในหัวของคุณ ให้คุณโฟกัสในเรื่องของความคิดในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยความคิดด้านบวกออกไปนะคะ คุณจะมีอารมณ์ที่ดี เขาจะดึงดูดสิ่งนั้นนะคะ มาหาคุณ เพราะว่ามนุษย์ของเราเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิตนั่นเองค่ะ